สวัสดีครับสำหรับรีวิวนี้นะฮะจะสอนการใช้งานโปรแกรมนะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ อ่าก็คือในส่วนของการ สร้างลูกค้า อ่าแล้วก็กำหนดส่วนลดต่างๆนะฮะ รวมไปถึงอ่าการสร้างผู้ใช้งานหรือว่าพนักงานนะฮะ เรามาสร้างลูกค้ากันเลยฮะอันดับแรก คลิกที่ด้านซ้ายฮะข้อมูลลูกค้า จากนั้นก็กดเพิ่มลูกค้าครับ ใส่เข้าไป ในกอโทรศัพท์ไม่ใส่ ส่วนลดมีไหมอ่าแล้วแต่ฮะอันนี้ผมไม่ใส่ก็แล้วกัน แล้วก็ สร้างนายขอต่อ นายขอขอส่วนลดด้วย นี่แล้วกันนะ โอเค สักสองคนก็พอ ฮะ แค่นี้ฮะสำหรับการสร้างลูกค้านะครับเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในตอนที่ลงราคาครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นข้อมูลของผู้ใช้งานครับหรือว่าพนักงานครับ อันดับแรกก็เพิ่มผู้ใช้งานครับ ชื่อพนักงานอันนี้จะเป็นอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ ก็ชื่อของอ่าพนักงาน อันนี้ก็ A นะ R B ไป รหัส อ่า ซึ่งเวลาที่พนักงานเข้าใช้เนี่ยก็จะเป็นอ่า user ที่ได้รับจาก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  SOCCERBILL นะครับแล้วก็ตามด้วยรหัสด้านหลังนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ย user เป็น demo แล้วก็ต่อด้วยศูนย์ศูนย์หนึ่งสำหรับพนักงานครับ รหัสผ่านใส่ไป ด้านล่างนี้จะเป็นสิทธิ์ในการใช้งานนะครับ อ่าก็คือเนี่ยตามเมนูเลยฮะบอลเดี่ยวบอลชุดบอลบอลย้อนหลังรายการได้ผลเนี่ยครับก็จะดูตรงนี้ได้ ตามนี้เลยตรงนี้ผมก็จะตั้งไว้ให้หมดเลย สำหรับพนักงานนะฮะ สำหรับพนักงานที่อ่าคีย์แค่อ่าแค่ต้องคีย์อย่างเดียวก็กำหนดแค่ด้านบนอะไรอย่างนี้นะฮะ อ่าโอเคอันนี้ก็จะมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนทีหลังได้นะครับอันนี้อันนี้ผมอ่าเนี่ยเปลี่ยนทีหลังได้ ครับ แค่นี้แหละฮะ การกำหนดผู้ใช้งานแล้วก็การสร้างลูกค้าครับผม